ดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้นะครับ คุณอยู่กับช่อง เล่นเอาสนุกเหมือนเดิมนะครับ ผมอ่ะคือตอนนี้ผู้ติดตามผมมา40 คนแล้วเนื่องจากวิดีโอใหม่ที่ผมเพิ่งอัพไป คือผมอยากจะบอกท่านผู้ชมทุกท่านว่า ผมขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามผมมานานจนถึง42 คน ขอบคุณมากนะครับ ผมรักท่านผู้ชมมากครับ ผมจะไปเล่นโหมดหมาป่าเดียวดาย3ตานะครับ คือตาแรกอ่ะ ผมอ่ะจะเล่นเป็น ผมตาแรกหมาป่าเดียวดายอ่ะผมจะเล่นแบบ บวกเลยอ่ะพอเริ่มปุ๊บไปฝั่งมัน ตาที่สองก็คือ ผมจะอยู่ฝั่งตัวเองอย่างเดียว ส่วนตาที่สามผมจะเล่นสไตล์ผม แต่ก่อนเข้าไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ช่าง
โอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเล่นเอามันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ฮะนั่นแหละ เพื่อนผมช่องเล่นเอามันนะครับ
อุ้ย
โอเคนะครับ
เลือก
เราก็เล่น
เลือก
เพื่อนเราเล่นแบบบวกนะ
ฮะได้
ใครไปหน่อยใครไปหน่อย
อุ้ย
อะไร ทันโอเค ของสว่างสวยดิ
มา
โดนปะไม่โดน ระวัง
แตกด้วยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งพันยา พันเสร็จแล้ว
ใช่ใช่
โอ้ยนี่ไงมันมีพันอยู่
รีบไปรีบไป
อุ๊ยไปไม่ทัน
โอ้
เกือบตาย โอ้ย
หลังหลัง
อุ้ยหลังโอ้โห
โอ้โห
อย่าซ้ำศพนะ
ดูหน้าตัวนี้ดิ
อุ้ย โอ้ยนิสัยดีอะไม่ได้ไอ้หน้านั้นไม่เคยเห็นเลย
<laughs> มันมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวคราวนี้แหละเดี๋ยวคราวนี้แหละเอาจริงเอาจริง ใจเย็นใจเย็น
มาใจเย็น
ไปนึงนะขออนุญาตปาระเบิด
มา
รู้สึกว่ามันจะมาทางนี้โอ้ยปาไม่โดน โอ้ย เจ็บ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 อย่าเพิ่งลงดิ แรงแรงแรง เอาเฮ้ย ยังไปไม่ทันถึงฝั่งมันเลยตายซะแล้ว สองมันก็ไม่เอ้ยระวังหลัง ข้างบนก็มีข้างหน้าก็มี สองมันก็ไม่มี skin ทำไมเล่นทำไมโหดจัง ไปเลยไปเลยเฮ้ย
อุ้ย
ข้างมีข้างมีอีก
กระตุก
ตรงนี้โอ้ยเฮ้ยสวย
มีทุกซอกทุกมุมเลย
อุ้ยคนนี้เล่นโหดอย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยล่ะ โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
อุ๊ย
ระวังระวัง เฮ้ย เฮ้ย
ยิงบนไอวอลได้ไงอ่ะ
โคตรตึงเฮ้ยอย่างตึงอ่ะ เฮ้ยแต่เขาดีนะไม่ซ้ำศพ โอ้และของสวงของโปรดผมก็หมดไปแล้วซะด้วย
โอ้โห
โหที่คราวนี้มันเลือกปืนอะไร
อย่างน้อยก็เหลือโทก้อนแหละ
โอ้โห
อุ้ย เฮ้ยซองยาวก็ได้นะ
ทำไมไม่เลือกดิ ขอ Desert ดีกว่า
Desert ดีแต่ Desert ดีกว่า
เออขอ Desert อะ
ซองยาวก็ดีแหละเพราะว่า
ผมถนัด Desert กับ Woodpecker
วูดแคป
นะครับ
วูดแคปคือ
เฮ้ย อุ้ยเกือบตายเฮ้ย เอ้ยลืมไปผมต้องเล่นแบบไปฝั่งมันนี่หว่าลืม เดี๋ยวบวกไปฝั่งมันเลย โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
แล้วยิงทะลุกล่องได้ไง
เฮ้ยผมว่าตอนนี้แพ้อะ
เอาดีแล้ว ยิงทะลุกล่องได้ไงอ่ะ
เฮ้ยไม่ทะลุหรอกไม่เป็นไรหรอก
เมื่อกี้อยู
คราวนี้ผมเล่นเอาจริงแล้วนะ
ขอของหน่อย
่หลังกล่องมันยิงข้าม
คราวนี้ผมเล่นเอาจริงแล้วเดี๋ยวเราเล่นแบบบวกนะ
มา
เอ้ยไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเพื่อนไปฝั่งนู้น
บวก อุ๊ย มาไกลกันด้วยอ่ะ
กิลคูลดาวน์อยู่
เบื่อ
ไหนวะ
แข็งมั่นไปเลย เติมเลือด
เห็นละ
เฮ้ย
เฮ้ย
หน้าหัวอย่างตึงอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเลือด17ตายยัง เออ
เรียบร้อยสวย
เดี๋ยวข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเกือบ
อู้เลือดเลือด
โอ้โห ไม่รอดครับพี่น้อง
โอ้เลือด เลือดแทบไม่ลดเลย
เฮ้ยเรียกมันไม่ลดเลย โอ้โหเล่นอะไรเนี่ยผมน่าอาย
เนี่ย
ฮะรอบตัดสินแล้ว
โอ้โหเร็วมาก
โอ้โห ตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยเอสวาลา เอสวา
โอ้ยแพ้อะเฮ้ยมันเล่นโหดจริง
โคตรโหด
มันเล่นเชิงอย่างตึงอะ AW เอ้ยเวท SVD
SVD เอสวาดา
โอ้
อุ้ย มันไม่เห็นหัวเลย
เดี๋ยวมัน ไหน
เฮ้ยโดนหัวด้วย
เรียบร้อย
โดนหัว
หัว เอาเรียบร้อยชนะเฉย
โดนหัว
เฉยได้ไงอ่ะ
เจอมันอยู่ดีๆแล้วก็ลากหัวเฉย
ใช่เมื่อกี้เราก็ลาก
เนี่ยเดินแบบนี้แล้วก็ลากหัว อยู่
ได้แบบงงๆครับพี่น้อง
เดินเล่นอยู่ดีเจอครับ
ไปกันต่อไปกันต่อ หนึ่งเห็นอะไรแล้วเออ หนึ่งไปหนึ่งใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นไอ้หนุ่ม หนุ่มดานิดหมด
ตายเรียบร้อย
สวย
ไม่โดนหัวขึ้นบอกโดนหัวเฉย เฮ้ยมันพันยามันพันยา
ไปก่อน
แล้วเราก็พันอ่ะมันพันแล้วก็พันมาดิ
เออ
เฮ้ยอย่าเพิ่งบวก อึ๊บ
ก็สายบวกอะ
โอเคสายบวกกันก็ไปเลยดิ ปาระเบิดไปแล้วนะ
โอ้
โดนเต็มๆมันขังตัวเอง
ของตัวเองเอา
เดี๋ยวช่วยยิงไอ้หนุ่ม
เฮ้ยปล่อย
อ่ะปะ
ให้มันเฮ้ยอย่ายิงดิมันเติมเลือด เฮ้ยเราปล่อยให้มันตายวง ปล่อยให้ตายวงไปเลย
bye bye
บ๊ายบาย
ตายอย่างทรหด
ผมดักอยู่ครับ
ตายอย่างน่าสมเพชอ่ะช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อยแล้วเป็นคนดี ออกมา เรียบร้อย อุตส่าห์ช่วย
ตายพร้อมกันเลย
นี่เป็นไงแอคผมขี้แอค ยอก
ทำไมเราชอบมาเอาจริงตอนหลังก็ไม่รู้
โอเค ไม่รู้สิ
ไม่ชอบเอาจริงเฮ้ย Desert Desert
โอ้โหกับ ชาว AK ทำไมไม่เอา
โอเค
Desert กระบอกเดียวอ่ะ เราเล่นสายบวกนะ เดี๋ยวเราอ้อมเดี๋ยวเราอ้อม
เราใช้ AK หรือ Desert Desert ดีกว่า
Desert เฮ้ย AK ดีกว่า เอา mini heart ให้ใครหนู เรียบร้อย
สวยเฮ้ยเจ็บ
แต่เดี๋ยวเราจะไปใช้ Desert
อ้าว
ฮะ
วิ่งอยู่ดีตาย มันอยู่นู่นแหละมันดักมันเอ๊ะ เขาที่ใช้เดจิป่ะ
เดี๋ยวใช้
ไม่ใช้แม็กซิมซะด้วยเลย ใช้ป่ะแม็กซิม
เรียบร้อยเต็มหัว
ไม่อยู่ดีกดเยี่ยมเฉย
สวย
ฝ่ายตรงข้ามเขากดเยี่ยมให้แฮดดี้ด้วย
เอาฝ่ายตรงข้ามเขากดเยี่ยมให้เราเหรอ
เอ้ย เขากดเยี่ยมให้เอง
เฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามน่ารัก
เฮ้ยเขาก็คิดว่าเราเก่ง
โอเคแล้วเราอย่าลืมนะเล่นสายบวก เฮ้ยทำไมผู้ชายคนนั้นไม่ยิงอ่ะ
เออ
โอ้โห
เขาใจดี
ไม่ยิงที่ไหนเขาเกือบตายเฮ้ยมันพันยา
เราก็พันดิโอ้ย เลย เดี๋ยวตัว
ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะมันมาทางนี้แน่ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
อิ่มนู่นไง
เอาหัวเอ้ยอะไรอะเฮรัสยาติดก็เฮ้ย
กอง สามศพ
เมื่อกี้มันสามใช่
ใช่
โอ้โห ไม่น่าโดนซ้ำแหละ
สรุป สายบวกแพ้ครับ
สายบวกแพ้
มาต่อไปเป็น
ต่อไปนะครับก็เล่นแบบอยู่ฝั่งตัวเองอ่ะมา
มาเลย
อยู่ฝั่งตัวเองนี่แหละพอได้อยู่แต่ไม่มีอะไรถนัดกว่าสไตล์ตัวเองเลยแหละครับทุกคน ผมแนะนำเล่นสไตล์ตัวเองดีที่สุดครับ
สองออฟ
แพ้แล้วมันก็เล่นต่อสองควง สองควงสองควงสองควง
สองควงสองควง
โอ้โห
โอ้สองยาว สองควง
สองควงสิ
เฮ้ยนี่ไงสองควง
เฮ้ย สองควงสองยาวเนี่ยนะ
ฮะ
ใช้ซองยาวดีกว่าเอ้ยใช้ซองยาวดีกว่าวะ
เหรอ
เราจะใช้
เขาบอกไม่อยากเอาเปลี่ยนอะไร
เปล่าจะใช้ซองควงก็ต่อเมื่อ
แตกไม่ดี
เรียบร้อยเต็มหัว
ทำไมตายเลย
นี่ครับแอคไปหนึ่งที
ผมกระโดดเล่นวิ่งเล่นนะ
อ้าวจะใช้ซองยาวจะใช้ของซวงก็ต่อเมื่อ มีสองกระบอกเพราะมันสับปืนมันสับได้ไวกว่า เดี๋ยว ไปเลยนี่ไง ไหนวะ
เจ็บมาก อุ้ย เขาคือยาฉัน
โอ๊ย
เรียบร้อย
โอ้โหนึกว่ามองไม่เห็น
เปิดช่องอ่ะ
ลืมไปว่ามันเอ้ยโอ้โห
โอ้
มันชื่ออะไรนะเอ้ยจำได้แล้วมันเบอร์หนึ่ง
เออ
คายหมดเลย
เนยอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย
มา
เลือก
ของสูงไม่ได้อีก
อะไรเนี่ยอันนี้
Desert Desert สวย Desert
มี
มาซ้ำศพอันนี้ก็เอ้ยอันนี้เล่นแบบอยู่ที่ฝั่งตัวเองนะอย่าลืม
กระสุน 990 ไม่รู้
กระซ่อนนี่เลย โอ้เฮ้ย ลากหัวไม่ขึ้นเฉย เออ
อุ้ย
โอ้โห
มันโคตรเก่ง
ผู้ชายยังอายอ่ะ เฮ้ยมันซ้ำศพว่ะ
อุ้ยโชว์แรงยี่
โอ้โห
อ้าว
เฮ้ยคนนี้คุ้นๆนะเหมือนเราเลย <laughs> ได้เราอยู่แต่ฝั่งนี้แหละเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเอง
อืมอืม
มันเรื่องเขาปรับปุ่มแป๊บเดียวไม่มันปรับไม่ได้ จะแกล้งยืนนิ่งให้เลย มันมาปะ
มา
มาเฮ้ยมันออกมานิดนึง
ไม่ออกอ่ะมันอยู่แต่ทีมตัวเอง
เออว่ะ
เราก็แอบเขาก็แอบ
เออแต่เราจะทำตามกฎของตัวเองนะครับอยู่ทีมตัวเอง เฮ้ยมันไม่มาจริงดิ
เขาเริ่มบุกแล้ว
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้
ตูม
เขาเจ็บ
ตูมตูมตูม เฮ้ย อะไรวะไม่ติดเฉย
ทำไม
เอ้ย อะไรวะไม่ติดอีกแล้ว
อยู่ไหนอะ
จับมาเลยมันพันยามันพันอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำไมเขาไม่มา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ผมตั้งไอ้บอแล้ว มันยิงทะลุได้ไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
โอ้โห
อยู่ไหนนะแป๊บนึง อยู่ไหนนะยิงทะลุกำแพงไม่รู้คนไหนอะ รายงานไปเลย
เฮ้ยรายงานเลยเหรอ
เฮ้ย แปลกๆนะไม่ใช่เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมผมตั้งไอ้บอลแล้วมันยิงทะลุไอ้บอลได้ไง ท่านผู้ชมเห็นใช่ปะล่ะ
ผมไม่เห็น
เอ้ยมันมาทางนู้นโอ้เปียงระเบิดเลย เฮ้ยมันจะมาเกือบไปเกือบขึ้นไปแล้ว
เกือบโดน โดน
มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ย นี่
เฮ้ยระวังระวังอย่าตายอย่าตาย
หวังว่ามันจะไม่ใช้เดกินะ
ผมไม่ใช้หรอก ไม่ต้องกลัวอะไรเปิดแสง
โดนนิดเดียว
เออมันมาแล้วเอ้ย
เฮ้ยโดนหัวดิ อุ้ย ใช้บิสันบิสัน เอ้ยลากหัวด้วย
ซ้ำศพแล้วก่อซ้ำศพแล้วก่อ
เออต้องสอนแล้วเหรอ
ฮะซ้ำศพแล้วก่อฮะ
ชักโกรธแล้ว
โทษครับ
ชักแล้ว
ผมเคืองเวลามีคนแบบมาซ้ำศพนะ เอ้ยไม่ทั้งสองปืนไม่มี
เรื่อง
skin
เฮ้ยมันลงอ่ะมันลง
มาลงมาลงใช่ใช่
นี่มาลงหาทางนี้มา
มาลงมาลง
ดีกว่า
มันมาฝั่งนี้ ขอบคุณขอบคุณ
เขายิง
เฮ้ย
เขาเสียยิงของลูกนะ
โอ้ยโอ้โห ใช้บิซอน บิซอนมาแรงขนาดนี้เลยเอ้ยไอ้ อุ้ย
อีกแล้ว
มันชื่ออะไรนะ
มาศัตรูกันแล้ว
เบอร์สอง
รอบนี้เราต้องชนะถ้ามัน
ของสวง
เฮ้ยสวยเด้
โอ้ยผมเริ่ม อันนี้ผมเริ่มโมโหจริงแล้ว
ชักโกรธแล้วมา
ไม่ใช่ไปใครซ้ำศพแต่เขาซ้ำเราก่อนเราก็ต้องซ้ำกลับนะ
เออ
เอ้ยผมปาระเบิดแสงเลย
ไม่ยิงหัว
ปาระเบิดแสงไปเลย เฮ้ย
อีกตัวยืนนิ่ง
โอ้ยโอ้ย
ร้อยเตะ
เอาเลยข้างหลังเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
นั่นไง เล่นก่อนก็ได้ เอ้ย เดี๋ยวมาหลัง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  อุ้ยเล่นโคตรโหด
อ๋อ
เอาลอยค้างกลางอากาศ ตกลงก็คือก็แพ้อยู่ดีนะครับอยู่ฝั่งตัวเอง
<laughs>
วันแรกผมเล่นไก่
มาสไตล์ตัวเองแล้ว
ต่อไปนะครับนี่นะสิ่งที่ทุกคนรอคอย
สไตล์ตัวเอง
ครับ3 2 1เฮ้ย
มา
สไตล์ตัวเองนี่แหละมา
โอ้
สูตรนักแข่งเลยอะหยอกหยอกหยอก
เฮ้ย
สองควงสองควง ตึ๊บมา
นานๆทีกว่าจะได้เลือกก่อน
นะ ใช่
นานๆทีจะได้เลือกก่อน
อยากให้พอเรียกกระสุนเยอะแล้วเพื่อนก็ได้อะเนาะ
เอากระสุนเยอะๆทำไมโดยที่ไม่ได้ใช้เยอะ
ก็เพื่อก็ มันมา
เฮ้ย ยังดีปาระเบิดให้มันตาย
เรียบร้อย เรียบร้อยตาย ตัวนี้อยู่ไหนครับยังไงอ่ะ
ข้างล่าง
โอ้ยทำไมเอ้ยเมื่อกี้โดนหัวเลือดแดงไม่ใช่ไง
กระโดดล่าง
โอ้โหเลือดเหลือ34ยังเหลือไว้อีก
ยังจะเหลืออีกโอ้โห มา อยู่ข้างล่าง
มาคราวนี้ผมเล่น
รอบนี้
เอาจริงแล้วนะ
เรา
สไตล์เราสไตล์ตัวเองนะครับผมแนะนำนะครับเล่นสไตล์ตัวเอง มีตัวนึงเจ็บมีตัวนึงเจ็บหนัก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เล่าหัวได้ไงวะ
เฮ้ย
อุ้ยอย่างแรงไอ้ตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ตัวนี้ยิงโคตรแรง
skin
อีกตัวนึงอ่ะไอ้เบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่งอ่ะ ยิงโคตรแรง
โคตรโหด โหดจังวะ เฮ้ยเราว่าผมแพ้ทุกอย่างอ่ะ อย่าว่ากันนะว่าไก่อ่ะ โทษครับโทษครับขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเรียกอะไร
เอดับเอดับ
โอ้โหเอดับ เลงรอเลย โอเค
โดนหัวไม่ตายด้วย
ไปต่อเลยนะครับ ใจเย็นนะใจเย็นแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะเฮ้ยมันมาอ๋อไม่ใช่ยัง
เฮ้ยมันเติมเลือด ที่ มันมาหาดานี่ เฮ้ยมันมาหากัน
โอ้ย หุยสับไม่ทันไม่รู้จะเอาใครก่อน โอ้
เฮ้ยสวยสวย
ขอปัญญาก่อน อุ้ยสับยิงเว้ยคนนี้มีเชิง เอาเว้ยปาไม่โดนอีกโอ้ ปัญญา
อย่าเทพ
ไปสู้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  สู้สู้ไปเลย
ตายเหรอ โอ้โห
ไม่ไหวเหรอ หรือพันยา
รีบไปรีบไป ไปดิใช้คนเดียวกับเขาเลย
อ้า
ไอ้วอลมันไม่จำกัดด้วยเนี่ย
เฮ้ยตาย โดนบีบตายดิ ฮะ โอ้โห สไตล์ตัวเองก็แพ้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ปืนที่ถนัดแพ้หมดทุกอย่างวันนี้
ใช่
เอาเรื่อง
<laughs> เพราะเขาโหดกันมาก
เลงรอเลย
ยอมรับเลย
นิดเลงหนึ่งตัวเลย
ไม่โดนอีก
โอ้โหเลงไม่ได้
โดนไม่ตายโดนไม่ขึ้น damage เฉย อะไร
โอ้ยโหเจ็บเจ็บ
มันเหลือ
เรียบร้อย
มันเหลือ
เอ้ยไม่เรียบร้อย
แตกไปดิ เฮ้ยโดนหัว
เฮ้ย
เจ็บมาก
เฮ้ยตายวอปิดเลย นิดออกนิดออก
คืออะไร
นิดออก
มันตายแล้ว
วาย เฮ้ยมันออกแน่เลยว่ะ
<laughs> ออกบ้า
ใช่เปล่าวะ
ไม่
ไม่ออกเหรอ
เนี่ยมันขึ้นว่า2
อะไร อะไรดีนี่ดี
เฮ้ย S วาดาขีด Y
SVD
S วาดา S V D ที่ชอบเรียก
S วาดา
S Y
ผมขอให้ตานี้ผมชนะบ้างเถอะผมสงสารท่านผู้ชมอุตส่าห์กดเข้ามาดูคลิปผม
ใช่
นะ
แล้วชนะ หนึ่งครั้ง
เฮ้ยนั่นไงมีตัวนึงออกจริง
อย่างน้อยหนึ่งครั้ง
ใช่เปล่าอ๋อไม่ออก
ไม่
ฮะ เฮ้ย
มันยิงแปลกๆแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไปนึง
ยิงแปลกๆแล้ว
โอ้ฮะ
โคตรเตะกันลาก
แบบแปลกแล้ว
ลากหัวโคตรตึง อันนี้ตึงหรือโป
เออตึงหรือโปครับพี่ อันนี้พี่ตึงหรือว่าพี่โป
ตึงหรือโป เอาดีๆครับตึงหรือโป มันจะอยู่หลังกล่องนี้ตลอดเลย
เออ
ถ้ามันยิงได้แปลว่า
โอ้ยโอ้โหระเบิดอีกแล้ว
มาอยู่ตลอด
ไอ้บ้า
อยู่เลย มันก็ไม่ใช่โป
เอาย่อให้เพื่อ
อ๋อ
ไอ้หนูย่อให้ทำไม
ว่าแต่เฮา
พันยาเหรอ พันยาเหรอ พันยาเหรอ
เอ้ยเอ้ยสวย
พันยาเหรอ โอ้โห ไอ้ว่าหมดแล้วหนุ่ม เอา ยืนเพื่อ
เอ้ยยิงเพื่อ
ยืนนิ่งเพื่อ แล้วก็ย่อใส่เพื่อ
แต่ละ
ฮะ แต่ละคน ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ดูนี่มันเรียกปะ
อยาก
เฮ้ย ดีเซิร์ต เอาเรื่อง สวยดิ มาดิ มาดิ มาดิ
แต่สิ่งที่เราอยากได้ที่สุดคือคลองส่วน
แต่มันมาข้างล่าง เชื่อดิมันมาข้างล่างบอกว่า
แน่นอน
ไม่แน่ใจว่าปลาไปไหนดี
ดีๆก่อน
ปลาไปทางนู้นอะ เฮ้ย
มาหาบอล
โอ๊ย เฮ้ย โอ้โหหัว ฮะ
What?
โอเคครับ ตกลงก็คือ แพ้เรียบนะครับ
เรียบเลย
เรียบร้อยแล้วครับ โอเคแล้วครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บุยบุยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
บุยบุย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ